สวัสดีค่ะ หมอหน่อยจากเพจ ดรหน่อย The Family อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาถึงสัปดาห์ที่ สาม ของการตั้งครรภ์แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณพ่อกับคุณแม่ทำการบ้านสำเร็จนะคะ แล้วก็ไข่กับสเปิร์มมีการปฏิสนธิกัน สัปดาห์นี้ตัวอ่อนจะเริ่มเดินทางไปฝังตัวที่ผนังมดลูก ที่จะกลายเป็นบ้านอีก เก้า เดือนของลูกนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ไข่ตกนะคะ จะมีซากของเปลือกไข่ที่เราเรียกว่าคอร์ปัสลูเตียมนะคะ ตัวคอร์ปัสลูเตียมเนี่ยจะช่วยในการสร้างฮอร์โมนที่เรียกว่าโปรเจสเตอโรนค่ะ โปรเจสเตอโรนจะทำให้ผนังมดลูกมีความหนาตัวมากขึ้น และจะทำให้มดลูกคงตัวอยู่นะคะ เพื่อกับการฝังตัวของลูกน้อยของเราค่ะ อะไรที่คุณแม่สามารถทำได้บ้างในช่วง สอง สัปดาห์รอคอยนี้นะคะ ในช่วงนี้แนะนำให้คุณแม่ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าจะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ผนังมดลูกได้ดี พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ลดความเครียดค่ะ เพราะว่าถ้าความเครียดลดลงฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็จะทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ สารอาหารหลายๆอย่างก็มีความสำคัญในการช่วยให้ผนังมดลูกมีความแข็งแรงแล้วก็หนาตัวได้ดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นธาตุเหล็กนะคะ เพราะทำให้มีเลือดไปเลี้ยงที่ผนังมดลูกได้ดีขึ้น หรือวิตามินซี วิตามินอี ก็ช่วยให้ผนังมดลูกหนาตัวได้ดีขึ้นเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือกลุ่ม Fish Oil ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช เอ หรือว่า อี พี เอ ค่ะ ก็ทำให้ผนังมดลูกสร้างได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะ สำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่บำรุงนะคะ ให้เริ่มบำรุงได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่คิดว่าโปรตีนไม่เพียงพอก็สามารถมองหาโปรตีนที่มีสารอาหารต่างๆเพียงพอกับความต้องการของเราได้เลยนะคะ หลังจากที่ไข่แล้วก็สเปิร์มมีการปฏิสนธิกันเกิดขึ้น เขาก็จะเริ่มแบ่งตัวนะคะ จากเซลล์เดียวกลายเป็น สิบหก เซลล์ แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อมาฝังตัวที่ผนังมดลูกนะคะ สำหรับเพศของลูกนะคะ จะขึ้นอยู่กับคุณพ่อ เนื่องจากไข่ของคุณแม่จะมีโครโมโซมแบบ X อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ในขณะที่สเปิร์มของคุณพ่อจะมีระหว่าง X และก็ Y ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสเปิร์ม X หรือว่า Y เดินทางไปปฏิสนธิกับไข่นะคะ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกเพศของลูกน้อยของเรานั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังลุ้นของเพศลูกอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เพศที่ต้องการนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมของคุณแม่ดีนะคะ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในการฝังตัวของตัวอ่อนแล้ว เราก็จะเดินทางไปถึงสัปดาห์ที่สี่ของการตั้งครรภ์ได้ค่ะ ในสัปดาห์ที่สี่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวไปติดตามในวิดีโอหน้านะคะ คุณแม่ท่านไหนที่ชื่นชอบ Week by Week Series ของหมอหน่อยนะคะ สามารถสะสมการ์ด Week by Week Pregnancy ได้เลยนะคะ ที่ Love Protein ทุกกล่องจะมีหนึ่งใบค่ะ สะสมได้ทุกช่องทางของ Love Protein เลยนะคะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์ที่สี่ของการตั้งครรภ์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ